อืม
อ่ะพอพูดถึงผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ก็อย่างที่เราทราบกันว่าตอนนี้วิตกจริตกันไปหมดละ
ค่ะ อืม
ตื่นเช้ามานี่หยิบโทรศัพท์มาเช็คตัวเลขเลยนะคะ ว่าในแต่ละวันนั้นมีผู้ติดเชื้อเท่าไหร่เสียชีวิตไปเท่าไหร่
ใช
แล้วก็ส่ถานการณ์ความเป็นไปของแต่ละบ้านเป็นอย่างไรบ้าง เพราะตอนนี้คนไทยก็ห่วงใยกันมากจริงๆค่ะ
ค่ะ
วันนี้ติดเชื้ออีกเป็นหมื่นอีกแล้ว
โอ้
ตัวเลขเนี่ย drop ลงมาจากวันก่อนๆนิดนึง แต่ก็ยังเป็นหมื่นอยู่ดีนะคะสำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ ราย อยู่ข้างนอกเนี่ย หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยห้า ราย แล้วก็อยู่ในเรือนจำ สองร้อยสี่สิบห้า ราย ทำให้ตอนนี้มีผู้ป่วยติดเชื้อสะสมอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นหกพันแปดร้อยยี่สิบแปด ราย และวันนี้ค่ะมีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติม
ค่ะ
หนึ่งร้อยสิบแปด ราย ทำให้มียอดผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ สี่พันสองร้อยหกสิบสี่ ราย ตัวเลขผู้หายป่วยเพิ่มวันนี้เยอะนิดนึงนะคะ เก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด ราย ซึ่งเป็นตัวเลขที่เราอยากเห็นมากที่สุดในแต่ละวันนั่นเองค่ะ
อืม จริงๆ หลายๆคนต้องมองตรงนี้ด้วยนะคุณผู้ชมค่ะว่าตัวหนังสือเนี่ยสีแดงนั่นก็คือยอดผู้ติดเชื้อโควิดเพิ่มในแต่ละวัน
อืม รายใหม่ค่ะ
กับอีกจุดเล็กๆมุมเล็กๆมุมขวาล่างค่ะคุณผู้ชมขาอยากให้ทุกคนได้ดูได้เห็นด้วยนั่นก็คือในส่วนของผู้ที่หายและกลับบ้านวันนี้ เก้าพัน กว่าคนถ้าบวกลบแล้วเนี่ยนะก็อย่างน้อยอ่ะผู้ติดเชื้อในแต่ละวันเนี่ยที่เข้ามาแล้วก็ออกไปเนี่ยมันก็ยังลดหลั่น
มันยังพอเนาะอืม
บั่นทอนกันได้ นั่นก็คือให้เห็นเลยค่ะว่าบุคลากรทางการแพทย์ของเราไม่แพ้ชาติใดในโลกเก่งเหมือนกันเพราะอะไรเพราะว่าการที่ผู้ป่วยเข้ามารับการรักษาและหายกลับบ้านไปนั่นหมายความว่าต้องผ่านมือคุณหมอผ่านมือแพทย์มาโดยตลอดสิ่งที่เห็นนั่นคืออยากให้มองตรงตัวเลขเล็กๆตรงนี้ด้วยเพราะหลายๆคนไม่ค่อยนำเสนอ
ใช่ อืม ใช่แต่เราอยากให้ตัวเลขเนี่ยมัน
อื ม
balance กันนิดนึงสำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่กับผู้ที่หายเพิ่มเนี่ยนะคะ
ค่ะ ใช
เพราะว่า
่
อย่างที่เราทราบกันดีว่าตอนนี้เตียงสำหรับผู้ป่วยรายใหม่มันมีน้อยเหลือเกินไม่เพียงพอต่อความต้องการนะคะ
อืม
เลยทำให้ มันมีเหตุการณ์ที่มีผู้เสียชีวิตคาบ้านเนี่ยเกิดขึ้นไม่เว้นแต่ละวัน
อืม
เพราะว่า
ค่ะ
ยังคงรอคอยเตียงอยู่อย่างล่าสุดเนี่ยค่ะ ในซอยเจริญราษฎร์หนึ่งแถวแถวสาทรปรากฏว่าบ้านเนี้ยมีสมาชิกทั้งหมด เก้า คน แต่ลาจากโลกนี้ไป
อืม กี่คนคะ
ห้า คน
มีอยู่เก้าคนเสียชีวิตไปห้าคน
และที่สำคัญ
และเหลืออีกสี่คนล่ะ
คือระยะเวลาในการเสียชีวิตเนี่ยมันถี่เหลือเกินค่ะ
ค่ะ
ใกล้ๆใกล้ๆกันเลยก็ เป็นภาพที่สะเทือนใจจริงๆนะคะ อย่างที่บอกไปว่าสมาชิกมีทั้งหมด เก้า คน คนแรกเลยเนี่ยที่ติดเชื้อเป็นชายวัย หกสิบ ปี มีอาการไม่สบายแล้วก็ทรุดหนักลงอย่างรวดเร็วค่ะ ทราบผลตรวจติดเชื้อโควิด แล้วก็เสียชีวิตลงในวันที่ หก กรกฎาคม
ค่ะ
จากนั้นสมาชิกอื่นๆในบ้านก็ทยอย เอ่อ เจ็บป่วย แล้วก็มีอาการคล้ายกับติดเชื้อโควิดกันทุกคน แต่บ้านหลังเนี้ยเขาต้องอยู่รวมกันนะคะ เขาแยกอยู่ไม่ได้ด้วยพื้นที่จำกัดแล้วก็ปัจจัยหลายๆอย่างทำให้เขาจำเป็นจะต้องอยู่ร่วมกันนะคะ
อืม
ต่อมาค่ะ สมาชิกในบ้านวัย เจ็ดสิบสอง ปี และหญิงวัย ห้าสิบสี่ ปี มีอาการหนักไปรับการรักษาตัวที่โรงพยาบาล
ค่ะ
แล้วจู่ๆอาการก็ทรุดลงค่ะ จากนั้นก็เสียชีวิตพร้อมกันในวันที่ สิบสาม กรกฎาคม
โอ้
ถัดมาอีก สาม วัน สิบหก กรกฎาคม สมาชิกในบ้านซึ่งมีความบกพร่องทางร่างกายนะคะ
ค่ะ
พักรักษาตัวอยู่บนชั้นสองของบ้าน เสียชีวิตลงเป็นรายที่สี่ มาทราบก็ตอนที่คุณแม่เนี่ยเอาข้าวขึ้นไปให้ทานแล้วปรากฏว่า ไม่ตอบสนองใดๆแล้วนะคะ นอนตัวแข็งแล้ว และล่าสุดค่ะ เมื่อวานนี้ ยี่สิบหก กรกฎาคม ลูกชายเจ้าของบ้านแจ้งว่าคุณแม่เสียชีวิตลงเป็นรายที่ห้า
โอ้
จากสมาชิกทั้งหมด
ย
เก้า คนด้วยกัน
แล้วรายอื่นๆล่ะคะจะอยู่กันยังไงในเมื่อมีคนในครอบครัวเนี่ยเสียชีวิตถึงห้ารายด้วยกัน
อืม ไม่มีรายงานนะคะว่าได้ตรวจหรือเปล่า
ถึง โอ
แต่คิดว่าเจ้าหน้าที่คงไม่ได้ละเลย
้
แล้วก็นำไปตรวจหาเชื้อ แต่ที่สำคัญเนี่ยอยากให้ถึงเข้าถึงการรักษาได้อย่างรวดเร็ว
ค่ะ ใช
ถึง่แม้ว่าโรงพยาบาลจะไม่มีโรงพยาบาลสนามอะไรจะไม่มีเพียงพอ แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยถ้าเขาสามารถได้รับยาไปรับประทานเองที่บ้านโดยคำแนะนำจากบุคลากรทางการแพทย์
ค่ะ
ก็น่าจะทำให้เหตุการณ์เนี่ยมันดีขึ้นได้นะคะ เป็นกำลังใจให้เนาะ
อืม ตอนนี้เนี่ยต้องบอกแบบนี้เลยคุณผู้ชมครับ
อืม
เป็นห่วงไม่ได้นั่นก็คือคนในครอบครัวตอนนี้เนี่ยจะเรียกว่าคลัสเตอร์ใหม่ก็คงไม่ใช่ละ ต้องเรียกว่าอีกหนึ่งการกระจายเชื้อเริ่มต้นมาจากครอบครัว
อืม
คนหนึ่งกลับบ้านหรือคนหนึ่งเนี่ยออกไปทำงาน
อืม ออกไปทำงาน
แล้วเอาเชื้อเนี่ยนำกลับมาให้คนในครอบครัว
อืม
และคนในครอบครัวก็ไว้ใจมั่นใจบางบ้านอยู่ในบ้านแล้วคุณผู้ชมก็ถือว่าปลอดภัย
เออ คนในครอบครัวเดียวกันน่าจะไม่มีอะไรหรอก
ถอดแมสนะ ค่ะ ถอดแมส รับประทานข้าวด้วยการกินข้าวด้วยการเดินเล่นไปนั่นไปนี่ ทำกิจกรรมร่วมกัน วันเวลาผ่านไปแค่ไม่กี่วันคุณผู้ชม ตรวจพบว่าผู้ติดเชื้อเนี่ยมาจากคนในครอบครัว
อืม
สุดท้ายคือติดเชื้อหมดเลย ส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้
ใช่เยอะเยอะเลยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าตอนนี้
โอ้
ถ้าจะให้ดีสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ก็จะดีมากๆอย่าไปคิดว่าเราคนในบ้านเดียวกันครอบครัวเดียวกันคงไม่เป็นอะไรถ้าตราบใดที่มีบุคคลในบ้านออกไปข้างนอกออกไปตลาดออกไปทำงานเพียงช่วงเวลาแป๊บเดียวเท่านั้นก็สามารถที่จะนำพาเชื้อกลับเข้าบ้านได้แล้วก็ย้ำเตือนว่าสำหรับคนที่ออกไปข้างนอกเมื่อกลับเข้าถึงบ้านนะคะรีบชำระล้างทำความสะอาดร่างกายในทันทีเพื่อความปลอดภัย
อืม อืม
แล้วก็ที่เคยพูดไว้เรื่องของการฉีดพ่นแอลกอฮอล์ที่เท้ารองเท้าก่อนเข้าบ้านอันนี้ก็สำคัญมากนะคะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเชื้อมันเกาะ
ค่ะ
ตามเราไปตรงส่วนไหนของร่างกายหรือแม้กระทั่งคนที่อยู่บ้านเฉยๆรับของตอนนี้เราช้อปปิ้งออนไลน์กัน
อืม
เยอะมากนะ
ใช่
รับสินค้ามาโอ้ยดีใจได้ของโอ้ยกอดกล่องไว้แน่นเลย
ค่ะ โอ้โห
ไม่ได้นะคะรับสินค้ามาฉีดพ่นทำความสะอาดหรือว่าถ้าสินค้าภายในกล่องน่ะมันสามารถที่จะถูกแดดได้ตากแดดไปก็ได้
อืม
สักครึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงแล้วค่อยเปิดกล่อง
โอ้เปิดออกมาก็เละเลย
มันก็สามารถที่จะฆ่าเชื้อได้